สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำต้มยำปลานิลน้ำข้นนะครับ ก็คือได้ปลานิลมาหนึ่งกิโลตัวละหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม เราก็ทุบเรียบร้อยเจียมใส่หม้อ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกเผานะครับ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา หั่งหัวสิง แล้วก็ใบโหระพานะครับ ใบโหระพากับกับใบ นางรัก ผสมกัน แทนใบกะเพรา รู้สึกว่ามันจะหอมกว่ากันนะครับ ครั้งแรกครั้งแรกเราก็จะต้ม ต้มน้ำให้มันเดือดนะครับ ใส่พริกเผาไปด้วยเลย เพื่อพริกเผาจะได้เข้ากับเนื้อน้ำนะครับ ต้มน้ำพอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาปลาที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปหนึ่งกิโลห้ามคน อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น ฝาปิดไว้ให้ปลามันสุก ห้ามคน ห้ามคน แล้วก็ตามเอ่อตามด้วยตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใส่เข้าไป เอ่อตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปมันก็จะพอดี พอดีกับ ปลาสุก นะครับ ปิดฝาไว้ ให้เดือด พริกเผาใส่แล้ว ก็รอ รอเวลา ขณะที่เราเรารอเวลาอยู่ เราก็จัดการ นี่ครับ ถ่ายเองนะครับถ่ายเอง ถ่ายเองกินเองกินเอง มะเขือเทศ มะเขือเทศสักสามสี่ลูก มะเขือเทศสักสามสี่ลูกนะครับ ถ่ายเอง กินเอง มะเขือเทศสักสามสี่ลูกนะครับ มะเขือเทศ มือก็มีข้างเดียวอีกมือหนึ่งถือกล้อง แล้วอย่างนี้มันจะไปลุ่งได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย ทีเดียวนี้แหละ อ๋อ อืม อืม เก็บไว้ก่อนมะเขือเทศใส่ทีหลัง ใส่เลยก็ได้ เพื่อให้มันละลายไปเลย เอามะเขือเทศใส่ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศเสร็จปุ๊บ ใบนี้ใส่ที่หลังสุด เพื่อความหอมเอา หม้อไว้ให้มันเดือดให้มันเดือดให้มันเดือด ขั้นตอนต่อไป มะนาวครับมะนาว โอ้ จริงมะนาวไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าเอามะขามแทน ใส่มะนาวนะครับเดี๋ยวผมขอเวลา ฝานมะนาวก่อน ตั้งกล้องยังไงฝานมะนาว ฝานมะนาว ฝานมะนาวแล้วมันต้องฝานแบบนี้นะครับถ้างั้นมันจะบีบน้ำไม่ออกเพราะว่ามะนาวมันอ่อน มะนาวแก่ไม่มีแพงมะนาวมันแพง เราต้องฝาน เป็นฟี่ๆอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้อันนี้ทิ้งไว้บีบไม่ออกมีแต่เม็ด สามลูกพอ เพราะว่าต้มยำน้ำข้นเปรี้ยวมากก็ไม่อร่อย มันต้องมีรสหวานจาก รสหวานจาก มันต้องมีรสหวานจาก จากพริกเผา รอน้ำเดือดก่อน ขาดไม่ได้เลยกับผงชูรสนะครับผงชูรสหน่อยเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ผงชูรสนะครับน้ำปลา รสน้ำปลาใส่ น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้วน้ำปลาสุกยังเนาะน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเดี๋ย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 วมะนาวบีบก่อน มะเขือเทศใส่แล้ว รอน้ำมะนาว น้ำมะนาว ไกลเลย น้ำมะนาว บีบ โอ้โห แทบจะไม่มีน้ำ มะนาวมันแพง อือหือ ข้ามขั้นตอนการบีบมะนาวไปก่อนก็ได้ มะนาวมาใส่ทีหลังก็ได้ แต่ไหนๆก็ใส่หมดแล้วก็ใส่หมดให้หมดเลย โห เดือดเข้มข้น แล้วเราก็ใส่ใบโหระพา โหระพาบวกกับนางรักหน่อยหนึ่ง ทีนี้เราก็คนได้นะครับเพื่อให้ใบโหระพา ปึ๊บ เนื้อปลาคงสุกแล้วเนื้อปลาคงจะสุกแล้วนะครับ เนื้อปลาคงจะสุกแล้ว ทีนี้เราก็มาเตรียมนมสดกัน นมสดอยู่ไหนเนาะนมสดนมสดนมสดใส่ ใส่เพื่อให้มันสีสันนะครับเราไม่ต้อง ไปใช้นมคาร์เนชั่นก็ได้นะครับใช้นมโรงเรียนเรานี่แหละ นมที่เขาแจกจากเพื่อความประหยัดนะครับ เออเราก็ ปิดไฟก่อนครับปิดไฟก่อนเพราะปลามันสุกแล้วปิดไฟ แล้วเราก็ใส่นมเข้าไป ใส่นมเข้าไป ใส่นมเข้าไป เพื่อความเข้มข้นเพื่อความ รสชาติของนมมันจะทำให้เนื้อ แข็ง ดูเข้มข้น แล้วก็คนๆนิดนึงคนๆนิดนึง อ่าแล้วก็ เออ อ่า เป็นอันว่าเสร็จ เปิดไฟสักนิดนึงก็ได้ อ๋อไม่เปิดไม่เปิดก็ได้เปิดไม่ติด ก็เสร็จสิ้นขั้นตอน จบ ขอบคุณครับ